ปอ อ่าจะ เชิญพี่เอื้อมนะคะ อันนี้คือพี่เอื้อมนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอื้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ปอเชิญพี่เอื้อมมาให้มาออกกำลังกายนะคะ เพราะพี่เอื้อมเขาแกเป็นคนหุ่นดีมากเลยนะคะ ดูหุ่นเขานะคะ ปอก็เลยถามว่า เออทำไมหุ่นดีจังเลย พี่เขาบอกเขาออกกำลังกายทุกวันนะคะอ่ะเริ่มได้เลยค่ะ ว่าพี่เอื้อมมีท่าอะไรบ้างนะคะ
เริ่มได้เลยนะ ตั้งแต่ท่าแรกท่านอนค่ะ ท่านอนเอาไปทางนี้นะ นี่ท่านอน เราต้องนอนตัวตรงๆ เอาแขนทั้งสองข้างขึ้นไป เอาลงมาแล้วเรา นอนวางตัว เอาแขนทั้งสองข้างวางให้อยู่ในระดับ ข้างตัว แล้วเราก็ยกสะโพกขึ้น ทำท่านี้ สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่าที่สอง ทำท่านี้ หนึ่ง ทำสิบครั้งเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าปั่นจักรยานในอากาศ เราจะทำประมาณร้อยหรือร้อยยี่สิบครั้งนะคะ แต่จะทำให้ดูคร่าวๆก่อนค่ะ ห้า หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ห้า เอาประมาณคร่าวๆกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นท่านั่ง ต่อไปก็จะเป็นท่านั่งนะ นั่งหันหน้าไปทางนู้นนะ เริ่มทำท่าที่หนึ่งกันนะคะ ท่านั่ง ทำท่านี้ หนึ่ง นับเหมือนกันสิบครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่านั่งท่าครั้งที่สามนะคะ ทำสิบครั้งเหมือนเดิมเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปอีกท่าหนึ่งในสำหรับท่านั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่านั่งท่าต่อไปนะคะ เป็นท่านั่งขัดสมาธิค่ะ บิดลำตัวไปข้างๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าต่อไปเป็นการบริหารคอด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่ายืนนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนท่าเป็นท่ายืน กางขาออกทั้งสองข้าง กางแขนออกทั้งสองข้าง เอามือขวาแตะมือเท้าซ้ายกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่ายืน ท่าที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปท่ายืนท่าต่อไปนะคะ เป็นการแกว่งแขน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ ต่อไปเป็นการบริหารข้อศอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปเป็นท่าบริหารข้อมือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ ต่อไปอีกท่าหนึ่งนะคะ ยืนตัวตรงๆ ทำสิบครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปในท่ายืนอีกท่าหนึ่งนะคะ เป็นท่า
โอเค
และอีกท่าหนึ่งเป็นท่ายืนท่าสุดท้ายนะคะ ในการลดช่วงเอว ยกมือไปข้างหลังนะคะ ทำแบบนี้นะคะ เอามือพนมไปข้างหลังทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็
แล้วจะทำได้ไหม <laughs> เราจะทำได้ไหมนี่
ค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า ทำสิบครั้งเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ตายแล้ว
หนึ่ง โน้มตัวไปข้างหลัง
อันนี้ช่วยในเรื่องอะไรเหรอคะ
อันนี้จะช่วยลดหน้าท้องกับลดช่วงเอวแล้วก็ช่วงสะโพกค่ะ
อ๋อ
โน้มตัวไปข้างหลังสอง
ตาย โอ้ดูนะคะ ใครทำได้ทำนะคะ
สาม
สำหรับปอปอคิดว่าปอน่าจะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราจะทำแบบนี้ทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรง
ตอนนี้โทษนะคะ พี่เอื้อมอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้อายุสี่สิบแปดแล้วอะค่ะ <laughs> ออกกำลังกายมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะทำทุกครั้ง
สี่สิบแปดแล้ว โอ้ทำทุกครั้ง
ทำทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงค่ะ
เปิดหน้าได้ไหมคะ อยากดูหน้าค่ะ
<laughs> เปิดหน้าได้อะค่ะ อยากมี
<laughs>
สุขภาพดีให้ออกกำลังกายทุกวันตอนเช้าวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ